one ลุมพินี คมเพชรแฟร์เท็กซ์อาสาหยุดไร้พ่ายชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูล คมเพชรแฟร์เท็กซ์มวยฝีมือเชิงสูงวัย ยี่สิบสี่ ปี จากเมืองย่าโมโครดเดินหน้าลุยล่าแต้มชัย หก ไฟต์ติดปะทะแกร่งชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล จอมบูอาวุธหนักแรงวัย ยี่สิบหก ปีจากสตูลเจ้าของผลงานชนะน็อกสี่ไฟต์รวด ในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอคู่เอกศึก one ลุมพินี แปดสิบหก ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายนนี้ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่คมเพชรแฟร์เท็กซ์ versus ดาเรน โรลอง โอมา versus คมเพชร สำหรับคมเพชรแฟร์เท็กซ์เปิดตัวในศึก one ลุมพินีนัดปฐมฤกษ์เมื่อ ยี่สิบ มกราคม หกสิบหก พ่ายคะแนนพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัย แชมป์โลก ONE มวยไทย และคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ คนปัจจุบันก่อนพลิกสถานการณ์กลับมาเก็บชัย ห้า ไฟต์รวดและคว้าโบนัส สามจุดห้า แสนบาทไปครองได้หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดในศึก one ลุมพินี เจ็ดสิบห้า เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคมเพชรแฟร์เท็กซ์ระเบิดฟอร์มสมราคาขึ้นป้ายคู่เอกไล่ต้อนเอาชนะโอมาเอลฮาลาบี คู่ชกจอมแกร่งจากเลบานอนไปได้อย่างเหนือชั้นด้วยคะแนนเอกฉันท์ช่วยเพิ่มความมั่นใจของตัวเองขึ้นไปอีกขั้น คมเพชร versus โอมา ไฟต์ล่าสุดที่เจอโอมาผมวางแผนเตรียมอาวุธที่หลากหลายไปสู้ออกทุกอย่างหวังปิดเกม ให้ได้แต่ว่าสุดท้ายทำไม่สำเร็จ ผมพอใจกับผลงานของตัวเองถือว่าชกได้ดีทำได้ตามแผนทุกอย่างแต่แค่ปิดเกมไม่ได้เท่านั้นครับ ตอนนี้ผมมีความมั่นใจมากคุ้นชินกับการชกกระนวมเล็กมากขึ้น ผมมั่นใจในสภาพร่างกายและฟอร์มการชกกำลังมาผมมั่นใจทุกอย่างเลยสาเหตุที่ผมฟอร์มดีเพราะตั้งใจซ้อมอยู่ในระเบียบวินัยและมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราตั้งแต่เข้ามาชกใน one ลุมพินีไฟต์แรกที่เจอกับพระจันทร์ฉายผมก็อยากคว้าโอกาสไปชกใน ONE Championship ให้ได้มาตลอดครับ คมเพชร versus ชาติพยัคฆ์ ไฟต์ต่อไปที่จะถึงนี้คมเพชรแฟร์เท็กซ์ต้องเจองานยากพิสูจน์ฝีมือกับคู่ชกฟอร์มแรงชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ขึ้นชกมาแล้ว สี่ ไฟต์ปิดเกมน็อกได้ สี่ ไฟต์รวมถึงคว้าโบนัส สามจุดห้า แสนบาทได้ทุกครั้งรวมเป็นเงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ชาติพยัคฆ์เป็นมวยจังหวะฝีมือเมื่อเข้ามาชกใน one ลุมพินีเขามีหมัดฮุกซ้ายที่อันตรายและหนักแรงแม่นยำมาก ส่วนจุดอ่อนยังมองไม่ค่อยชัดผมยังเห็นเขาชกไม่เยอะเพราะน็อกคู่ชกเร็วไปก่อนแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ตัวเองมีเหนือกว่าคือความเร็วและมีอาวุธหลากหลายครับ คมเพชรพร้อมลุยสานต่อฟอร์มแรง ผลงานของชาติพยัคฆ์ใน one ลุมพินีถือว่าโหดมากแต่ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะที่ผ่านมาผมเจอนักชกเก่งๆมาเยอะแล้วไฟต์นี้ขึ้นอยู่กับตัวผมเองว่าจะทำหน้าที่ออกมาได้ดีแค่ไหนมากกว่าผมมั่นใจว่าเขาเอาผมลงได้ยากเหมือนกันผมเอาตัวรอดได้และถ้ามีจังหวะก็อยากปิดเกมให้ได้ครับ ไฟต์นี้มีความสำคัญต่อตัวผมมากเพราะว่าผมชนะมาห้าไฟต์รวดก็อยากจะรักษาสถิติความฮอตของตัวเองเอาไว้รวมถึงอยากได้เงินโบนัสและสัญญา ONE เอาไว้รับขวัญลูกที่กำลังจะลืมตาดูโลกด้วยภรรยาตั้งครรภ์เจ็ดเดือนตอนนี้ผมมั่นใจมากว่าจะเก็บชัยชนะหกไฟต์ติดได้ครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถรับชมการถ่ายถ่ายทอดผ่านทาง watch dot one dot com Facebook YouTube วันคู่แรก เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่มรับสัญญาณสด ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ต เมเจอร์